กลางหุบเขาทรานซิเวเนียมีปราสาทเก่าแก่ทั้งตระงานอยู่บนยอดผาถูกห้อมล้อมด้วยหมอกหนาและเงามืดที่ไม่มีวันหายไปผู้คนเล่ากันว่าที่นั่นเต็มไปด้วยเรื่องราวชวนขนหัวลุกเขาว่ากันว่าเจ้าของปราสาทนี้ก็คือดรากุล่าชื่อที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านสั่นสะท้านไปด้วยความหวาดกลัวแต่ในความจริงแล้วต้นกำเนิดของตำนานนี้ มาจากชายที่มีตัวตนจริงๆนั่นคือ v ลาดเตเปสเจ้าชายผู้โหดเหี้ยมแห่งศตวรรษที่15เขาเป็นผู้นำทัพที่แข็งกร้าวและไม่เคยยอมถอยแต่สิ่งที่ทำให้โลกต้องจดจำคือวิธีการสังหารที่โหดร้ายทารุณที่สุดเขาจะจับศัตรูแล้วเสียบขึ้นบนหอกตั้งเรียงรายไว้ให้ทุกคนได้เห็นภาพนั้น เพียงพอที่จะทำให้กองทัพมหือมาเลือกจะถอยหนีแทนที่จะเผชิญหน้าแล้วข่าวลือก็ค่อยๆกระจายออกไปว่าชายผู้นี้ไม่ได้แค่ฆ่าแต่ยังดื่มเลือดของเหยื่อด้วยคำเล่าขานเริ่มบิดเบี้ยวจนกลายเป็นเรื่องราวของดรากู l ล่บางตำนานบอกว่าเขาสามารถกลายร่างเป็นค้างข่าวบินออกจากปราสาทยามค่ำคืนออกล่าเหยื่อที่เผลอเดินผ่านความมืด ชนกระทางหลายร้อยปีผ่านไปเรื่องเล่าเหล่านี้เดินทางไปถึงลอนดอนและตกอยู่ในมือของนักเขียนนามว่าบรมสโตเกอร์เขานำแรงบันดาลใจจากตำนานนี้มาเขียนเป็นนิยายที่ชื่อว่าดรากูล่าปีคศ .1897 หนังสือเล่มนั้นได้ถือกำเนิดขึ้นและมันก็เปลี่ยนตำนานเก่าแก่ให้กลายเป็นสัญ,ญลักษณ์ของความสยองขวัญระดับโลกดรากูล่า ไม่ได้เป็นเพียงชื่อแต่คือเงามืดที่แฝงตัวอยู่ในทุกค่ำคืนสัญ,ญลักษณ์ของความกลัวที่ไม่มีวันตายและจนถึงวันนี้ตำนานของเขาก็ยังคงถูกเล่าขานไม่ต่างจากเสียงกระซิบที่แว่วมาในความมืด